นี่เป็นการกดเคสตายธรรมดาอย่างเงี้ยครับตำรวจเขามีดุลพินิจในการนี่ป่ะครับ
ไม่แล้วเรา ไม่โลกิโลกิเป็นคนโลกิเป็นคนถูกห่อถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับพี่
แล้วเราก็ cast เองถูกไหมครับ
ใช่ใช่
อ่ะแล้วแล้วตอนที่เรา cast แล้วเราแล้วเราได้กด ticket เพื่อแจ้งแอดมินไหมครับ
ผมกำลังจะแจ้งอ่ะเขาบอกว่าเขากดไปแล้วอ่ะพี่ขับรถประมูลนะครับ เนี่ยกูไปอีกแล้ว พี่ตุ้ยกูไปอีกแล้ว กูหรือเขาไอ้เหี้ยหน่วงขนาดเนี้ย อ้าวของตบเองเหรอ <laughs> เฮียเลยนะ ฮานาหวังรีเจส
หนูจะถึงบ้านแล้ว
กล่าวครบเลยดิฮานา ไอ้เฮียเอ้ยยันพาแม่กูไม่ช่วยเลย อุ้ยอย่าแคสนะมึงอุ้ยตกใจเลย
อ้าวมาไงเต้นทำไมไม่มีส่งอ่ะ
จมในเขาแค้นนายกยัง
อ๋อ
ไม่ได้
ไม่มา
โอเคโอเค
ห่อ
เลย
ไม่ได้ห่อเติ้ล
มันเขาห่อเขาแค้นมันคุณลุง
อ๋อแต่แต่ห่อไปแล้วเนาะ
นายกยังไม่มาเลย
เพื่อนเพื่อนมาบ้านหน่อย
ใช่แค่ตอนตอนอุ้มอยู่
โอเคโอเค เอาเอาไปไว้ข้างบนเลย เอาไปไว้ข้างบนเลยเติ้ล
โอเคคุณลุง
เออ โอเค มันครบสามสิบเอ่ยยังวะยังเนาะ ยังมีพรุ่งนี้อยู่เว้ย ใจเย็นหมูเฮา เดี๋ยวผมกดเกิดแล้วคอยดูนะ สาม สองหนึ่งเดี๋ยวผมกดเกิดแล้วคอยดู ไปเลยเออ
ไม่แต่จริงๆมันโดนห่อเปล่า
อ่ะ ญาตนะ
ไม่โดนไอ้กีไม่โดน
ไอ้กี่มึงโดนห่อปะ
ไม่โดนไม่โดน
โดนโดนแต่แคส
เออ
อ๋อแล้วเขาให้ห่อนี้มึงอะนะ
ไม่รู้อะเขาไม่ได้มาทำ
เคนเคนอยู่ข้างหลังพี่ก่อนเคน
จัดการกูเลย
อ้าว
อยู่ข้างหลังพี่
โลกิไม่โดนห่อเลยจริง
ไม่ถ้าเกิดงั้นตำรวจก็จะไม่ไล่ไงหมอก็จะไม่ไล่ดิถ้าถ้าไม่มี
ใช่หมอก็ไม่ไล่อ่ะ
เออไม่โดนห่อเหรอหรือว่าไงมึงบอกเขาไปดิ
เขาห่อแต่แคสครับเขา ticket ไปแล้วอะเขาบอกอะ
ห่อ แล้วก็เรา cast หรือเขา cast
ผมผมแคส
หรือ
แล้วกลับมาโดนห่อไหม
คุณ cast อ๋อพอเข้ามาเสร็จเข้ามาเสร็จแล้วตัวมันก็ไอ้นี่ใช่ไหม
ไปข้างหลัง เลยแล้วก็ไปเอาของที่เหลือจาก
ใช่มันก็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 
นี้
ตัวไม่โดนมันก็หลุดห่อใช่ไหม
ห้าแล้วห้าแล้ว
ไม่ตายครับยืนเฉยๆแล้วเขาก็มาแล้วผมก็ให้เขาแทงแล้วผมก็เขาก็อุ้มต่อเลย
อันนี้
แล้วก็มันเป็นเวลาเดิมครับเวลาห่อเดิม
อ๋อโอเค โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวห่อใหม่แล้วก็ แล้วก็ปล่อยให้ให้เออนะ
เออใจเย็นพี่ก้าวไอ้เหี้ยลงมาก่อน
ไม่อย่างนี้มันจะแตกต่างกันไหมครับถ้าเกิดว่าถ้าถ้าไม่ไม่ห่อกับการกดเคสอย่างเงี้ยตำรวจบางทีเขาอาจจะไม่มาอย่างเงี้ยครับ
ลงมาก่อน
ถูกไหมครับเพราะว่า
ฮะ
เพราะว่าตอนที่ตำรวจได้ได้เห็นเคสเขาอาจจะไปไล่เคสห่อก่อนนะแต่พอน้องมันกลับเข้ามาน้องบอกว่ามันไม่ได้ตัวห่อครับ
ห้าคน
ทีนี้เป็นการกดเคสตายธรรมดาอย่างเงี้ยครับตำรวจเขามีดุลพินิจในการนี่ป่ะครับ
ไม่แล้วแล้ว ไม่โลกิโลกิเป็นคนโลกิเป็นคนถูกห่อถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับพี่
แล้วเราก็ cast เองถูกไหมครับ
ใช่ใช่
อ่ะแล้วแล้วตอนที่เรา cast แล้วเราแล้วเราได้กด ticket เพื่อแจ้งแอดมินไหมครับ
ผมกำลังจะแจ้งอ่ะเขาบอกว่าเขากดไปแล้วอ่ะพี่ขับรถประมูลนะครับ
อ่าฮะแล้วก็เราไม่ได้โดนห่อถูกไหมครับ
ใช่ไอหมายถึงว่าตอนเข้ามาหรือว่าตอนที่ยังตอนยังไม่ได้แคสครับไม่ไม่เขาไม่ได้ห่อต่อครับ
ตอนที่เราเข้ามาครับ ตอนที่เราเข้ามา อ่าจริงๆมันต้องห่อต่อไงเพราะว่าเรา cast ออกไปใช่ป่ะมันต้องมันต้องจัดการโดยแอดมินไง
นี้ได้เลยของพี่
อันเนี้ยคือเราเราไม่ได้แจ้งแอดมินไงไม่งั้นน่ะแอดมินก็จะทำการห่อคืนให้เหมือนเดิม
อ้าวเหนือเหนือมานี่เหนือมานี่
ก็เขาเขากด
ครับพี่
ticket ไปแล้วเขาบอกผมอะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้กีต้องต้องพูฟตัวเองอ่ะ
ไม่สิ่งสิ่ง ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน สิ่งสิ่งที่สิ่งที่เราควรจะทำคือเราก็ต้องแจ้งตัวเองเหมือนกัน
อ๋อ
อ่าใช่ต้องพูฟตัวเอง
เขาเขาก็ต้องแจ้งเหมือนกันเราก็ต้องแจ้งเหมือนกันเราจะไปหวังให้เขาทำอย่างเดียวมันมันไม่ได้ครับมันต้องทำสองทางครับ
อ่าถูกถูกถูกอันนี้ถูกอันนี้ถูก
ไหนของ
มึงต้องดิ้นเพื่อตัวมึงเองอ่ะ
เนี่ย บัตรไอโอพีวอ
อันนี้เข้าใจอยู่นั่นแหละพี่เอาเอาเออไปเลยตอนเนี้ย
แก๊งเวปอนคอย
ใช่ใช่เพราะมึงต้องพูฟตัวมึงเองด้วย
สามอย่างถูกปะ
สี่สิ
สี่อย่างเอาครบครบ
อ่าโอเคพี่